คือพอได้แม่ครับ ยังไง มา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  ยังอยู่ครับกำลังมา
เดี๋ยวคุยคุยเลย ใช้ยาวัดครับมาเบิ่งกัน ว่าจะอยู่หรือไม่ ผมมากล่าววัดครับผมยันเหอะ
เอาเอาเนียนเลย
เอาเนี่ยเลยเอาเอาให้มันงามๆเลยคลิปเดียว
เอามาวัดมาวัด
หมอมึงวัดมึงอะ
เร็ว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  เอาจับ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 เอากูปล่อยสายเดี๋ยวกับล็อกวัดเลย เอาเลยเอาเลยตึงๆเลยล่ะเอา เอาแม่ เออ ตั้งขั้นไว้ตั้งขั้นไว้พ่อ เออตั้งขั้นไว้วัน ตั้งขั้นไว้ ตั้งขั้นไว้ เออตั้งขั้นไว้ตั้งขั้นไว้สวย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  ตั้งขั้นไว้ตำตำโน้มลงมาหมุนโน้มลงมาหมุนเอา โน้มลงมาหมุนเอา
เออ
เออ ผุดออกไปผุดออกไปมึงเก้ามึงผุดเดี๋ยวเรามาติเขานี่ เออ สวย สวย สวยตำลงตำลงตำตำตำลงไปเอามันเตี้ยยางน้ำจะให้มันย้อนจะให้สายย้อน เออจะให้สายย้อนลงไป สวยสวยลากมาเลยลากขึ้นมาเลยบ่บ่ต้องลงไปคนนั้น บ่บ่ซ้ำสายลงไปดีกว่านี้หมุนลงไปหมุนหมุนไปลงไปหมุนไปลงไปเออหมุนไปลงไปอีก ไป
เออ เออ
เออ
เออ เดี๋ยวนะครับผม หัว ไปไหน
จากโลบ้างกัน
ฮะ สามบ่
สามสามกว่า
เดี๋ยวครับผม แปดโอคูใช่ยา
ลุยลุยไม้ปลาดีบ่
กาดแข็ง บูเลยบัด
บ่ต้องห่วงครับผมบ่อารมณ์เสียแน่นอนครับผมสำหรับกาดแข็งครับไม้แบบใดก็ลุยได้สำบายครับผม
ไปครับ